ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่ามาแล้วครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมทาโร่นะครับ ในเกมนี้ผมมองแล้วนะว่ามาแกงก้าน่าเล่นมากๆนะครับ ด้วยความที่อีกทีมเนี่ยเป็นมีน่าแล้วก็ แวนเนาะ ถ้าเราเอามามาแกงก้าเนี่ยมาเล่นช่วงต้นเกมผมมองว่าน่าจะ work นะครับ แล้วทีมเราเนี่ยมาหลอดเนี่ยเปิดก่อนเลยนะ ก็น่าจะมั่นใจจัดๆนะครับ เจอเลนด้วยแล้วบอนนี่ด้วยหรอ ผมมองว่ามาแกงก้าน่าจะเล่นต้นเกมได้นะ ตัว damage ที่น่ากังวลก็คือแวนเนาะ แล้วก็ตัวมาแกงก้ามันกดมีน่าได้ก็ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาเล่นต้นเกมแล้วก็จบเกมไวนะ ถ้ายื้อไป late game ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ดูจากฮีโร่เราเนี่ยก็เล่น late game ได้ดีเหมือนกันนะ อ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงจะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะ อ่ะโอเค ไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับมาแกงก้านะครับ เป็นตัวต้นเกมที่ต้องบอกว่า เก่งมากๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดมัน snowball ต้นเกมได้เนี่ยบอกเลยว่าเอาลงยากสุดๆเลยครับ แบบปวดมากนะ แล้วก็มารับมือกับตัวละครต้นเกมได้ดีเนาะอย่างแบบตอนนี้ก็เป็นอ่ามีน่าแล้วก็แวนนะครับทำให้มีน่าเนี่ยมีอิสระในการเล่นน้อยลงนะ รวมถึงบอนนี่เนี่ยเป็น damage ที่ไม่จัดมากนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถคุมเลนกลางได้ดีกว่านั่นเอง แต่ตัวแวนเนี่ยยังมีความอันตรายนะครับ ถ้าเกิดเขาได้ snowball ก่อน ก็เราอาจจะลำบากนะ จริงๆมันวัดกันว่าใครเนี่ยได้ snowball ก่อนนั่นเองครับ ส่วนตานี้นะผมยังไงก็ต้องมี item กันเวทด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องมีนะ เพราะว่าป่าเป็นซิลนะครับ แล้วก็ตัวเอ่อตัวผมอ่ะมันค่อนข้างโดนเก็บ stack ง่ายนะ ด้วยความที่มันขาตายแล้วก็ระยะไม่ได้ไกลมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัว no fight เนาะ แล้วเพื่อนเราเนี่ยเก็บ first blood มาได้นะทางด้านของมาลอดนะครับ ก็ถือว่าเปิดเกมได้สวยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแท็กนิดนึงครับ เพื่อเอาเลเวลสี่นะ เดี๋ยวจะไปกดดันตรงมังกรได้เยอะหน่อยนึงนะครับ ถ้าเรามี ulti เราอาจจะคุมมังกรได้ง่ายกว่านะ ผมมองว่าตอนนี้ ulti ผมค่อนข้างสำคัญเหมือนกันครับ แล้วมีหน้านี่ ไม่เป็นไร ก็ต้องพยายามใจเย็นๆนะครับ อย่าอย่าพลาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพลาดเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะแบบไหลเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ป่าเรานี่เป็นเนรันดอร์ด้วยครับ ต้นเกมน่าจะ work นะ ผมเนี่ยก็พยายามต่อเลือดมีน่านะครับ ตัวมันค่อนข้างเล่นกับมีน่าได้ดีนะ ผมระเบิด stack ไปครับ เรียบร้อย แต่ว่าผมยัง flick ออกมาได้นะ เก็บเลือดหลังป้อมครับ แล้วก็มาเล่นต่อนิดนึงนะ แล้วจังหวะนี้เหลือแวนครับ แต่ผมเนี่ยเจ็บมากๆเลยนะ อ่าโอเคก็ ถือว่าไม่แย่เฮ้ยโหโดน flick มาเล่นเลย แบบนี้น่าจะแลกได้อยู่นะครับ พิษผมต้นเกมนี้ก็เอาเรื่องจะจัดนะ ไม่เป็นไรครับ fight นี้ถือว่าแบบเสมอกันนะ ต่างคนต่างแบบแลกกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปรับ wave กลางก่อนนะ กลับไปรับ wave กลางก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการ solo rank นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเดินเกมมันจะไม่เหมือนกดทีมห้านะครับ มันจะไม่ได้แบบเฉียบขาดขนาดนั้นนะ เราต้องแบบเดินไปตามเกมต้องดูเพื่อนนะว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่กด solo rank เท่านั้นนะ ใครที่แบบว่ากดทีมห้าอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากคลิปผมสักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็เดินมาปิดเลนล่างนะครับ แต่ก็มีบอนนี่เดินตามมานะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ น่าจะได้แค่นี้นะ แต่ตัวผมเองเนี่ยก็พอรับ damage บอนนี่ได้อยู่นะครับ ก็พยายามไล่เอาเลือดนะ ระเบิด stack ไปนะครับ เรียกได้ว่าบอนนี่นี่คือเจ็บจัดๆนะ ก็ยังไม่มีใครแบบเอา object เลยนะครับ ทั้งมังกรทั้ง dark เนี่ยยังอยู่ทั้งคู่เลยนะ คิดว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้เลยนะ ตรง fight มังกรอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ป่าเราก็ฟาร์มลงจะจบด้านล่างแล้วนะ ผมเนี่ยพยายามเดินขึ้นมาเวทนะครับ คือเวลาที่ตัวเราเนี่ยได้เล่นนะครับ พยายามแบบหาเวทนะ ตัวมาแกงก้ามันแบบเล่นต้นเกมหนักนะครับ ต้องพยายามทำนิดนึงนะ อ่าโอเคได้อยู่ด้านล่างนี่เหมือนจะมีไฟนะครับ ก็เดินตัดมาเลยนะ ผมมาแบบดักบอนนี่ก่อนเลยครับ แล้วก็ค่อยโยน skill ไปนะ ระเบิด stack น่าจะเก็บบอนนี่ได้นะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
แต่วันนี้โดนไล่มานะ แล้วพยายามจะเอาผมจริงนะครับ มี flicker อยู่นะ โอเคแลกแลก flick ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ตัวตัวผมคุ้มนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจ่ายเพื่อจะเก็บ kill ผมนะครับ แต่ผมรอดมาได้แล้วก็ได้ flick เขาด้วยนะ ก็ถือว่าทำให้เขาเนี่ยจ่ายค่อนข้างคุ้มเลยครับ ป้อมบนนี่ก็ต่อเลือดมาได้เยอะเหมือนกัน เราเสียมังกรไปนะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วเราน่าจะคุมเกมได้ง่ายกว่านะครับ ตอนนี้ ด้วยความที่ต้องบอกอย่างนี้ ตัวเราอ่ะ roam เราเป็นมอทอสใช่ไหม มันยื้อ damage ได้ดีครับ แล้วก็มันรับ damage พวกแบบบอนนี่ได้นะ อาจจะกลัวแวนนิดนึง แต่ไม่ได้กลัวมากนะครับ ทีนี้มีเราใช่ไหมไปโยนแบบ ปวดมีหน้า ทีนี้มีหน้าก็ไม่กล้าเดินโซนสูงนะครับทำให้ตัวแวนเนี่ยยิงยากขึ้นนะ กลายเป็นว่ามอทอสเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วเฮ้ยมีหน้า อย่างนี้น่าจะไม่รอดนะมีหน้าครับ เรียบร้อยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ต้นเกมเนี่ยผมแสดงความแตกต่างชัดเจนเนาะก็อันเนี้ยเป็นผลจากการ draft นะครับ แต่ไม่ใช่แค่การ draft อย่างเดียวนะ เราต้องมีมีวิธีเล่นกับมันด้วยนะครับ เราต้องรู้ว่าเรา draft มาทำอะไรนะ ไอ้มาแกงก้าเนี่ยจริงๆมันก็เป็นถือว่าเป็น mage นอกอ่า mage นอก meta เลยเนาะ เป็น mage ที่แบบว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนะโหจังหวะนี้ผมโดนเต็มๆไม่มี flick นะ น่าจะไม่รอดนะครับ เพื่อนล้างแล้วแต่ก็ไม่รอดนะ จริงๆเพื่อนมาช่วยช้าไปนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไร <laughs> ก็เข้าใจได้นะ บางทีแบบเห็น map ต่างกันนะครับโซโล่เนาะ จริงๆถ้าแบบว่าปกติเนี่ย คอบอกกันเงี้ย จังหวะนี้เขาต้องเดินมาล้างแล้วเนาะ คือแบบถ้าเป็นเพื่อนกันแบบคอบอกปุ๊บเขาแบบจะสังเกตเราแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยถ้าแบบเมื่อกี้เนาะอ่าพูดให้ฟังนะคือถ้าเป็นกดห้าเขาจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน skill นะมาล้างหน่อยอะไรเงี้ยมามาช่วยหน่อยช่วยแชร์หน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดแบบกดโซโล่ถ้าเขาแบบหลุดโฟกัสไม่ได้มอง minimap หรือไม่ได้มองเรานิดนึงเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะงั้นอ่ะบางคนอ่ะพิมพ์ด่าไง ผมก็เข้าใจ <laughs> เออจังหวะเมื่อกี้เขาน่าจะเห็นแล้วก็เดินมาช่วยก่อนนะครับ แต่เขาไม่เห็นไง แต่กดโซโล่มันก็เกิดขึ้นได้อะ ตอนนี้ผมกดบอนนี่ได้ดีมากครับ แล้วก็เลล่าเราเล่นสบายมากๆนะ เริ่มเห็นความแตกต่างจากการ draft แล้วก็รูปแบบฮีโร่แล้วก็เรื่องของการเงินมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเดินอิสระมากขึ้นนะ จริงๆมอทอสอะถ้าเดินกับผมเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้นะครับ ถึงจะมีอิสระในการเดินด้วยการเงินก็เถอะ แต่ผมก็ยังแบบถ้าเจอแบบเต็มๆ เจอบอนนี่เจอซิลเข้ามาเล่นพร้อมกันผมก็ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเจอแค่ตัวละครตัวเดียวเนี่ยก็อาจจะไหวอยู่นะ แต่เราได้ป้อมล่างแล้วครับ ผมพยายามจะรีบเดินมาเติมนะ แต่ไม่น่าไหวนะครับ เฮ้ยแต่เพื่อนเราสวนจริงไง น่าจะได้บอนนี่นะครับ สวย เฮ้ยไหวปะเนี่ย ผมมี stack อยู่นะ โหแตกหมอท้อแตกไปแล้วดิไม่น่าไหวนะ ก็เรียกได้ว่าแบบโดนซิลกระโดดฟรีนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะ คือมันแพ้ซิลตรงที่ว่าซิลมันจะได้ stack ง่ายนะครับ แล้วมันมีวิธีหลบไง หลบมาแกงก้าได้ แล้วซิลปกติเขาออกดูดเลือดด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็เลยแบบเอาเลือดเราไปได้เยอะแล้วก็เด้งเลือดกลับมาได้บ้างนะ ถึงเราจะมี อ่าตัดเลือดในตัวเองก็เถอะนะครับ แต่มันก็ไม่เพียงพอนะ สถานการณ์ยังคงโอเคอยู่นะครับ สิบสี่ต่อสิบ เรื่องของป้อมเราดูดีกว่ามากๆนะ การคุม map อะไรเงี้ยน่าจะง่ายนะครับ ส่วนตัว late เราก็จะมีมาลอดที่ผมมองว่าฝั่งตรงข้ามก็ต้องแบบอันตรายมากๆเหมือนกัน การที่ฝั่งตรงข้ามจะสู้กับมาลอดยากมากเลยนะ แล้วไอแลนดอร์เก็บ kill มาได้สวยครับ เฮ้ยจังหวะนี้ผมได้ stack นะ เก็บมาได้หนึ่งแล้ว
ป้อมเลน ของเราถูกโจมตี
ผมเนี่ยเล่นเป็นแบบเหมือน fighter นะครับ ก็คือแบบเราจะเดินแบบรับ damage ได้บ้าง แล้วก็ เดินเข้าแบบตรงกลางเยอะนิดนึงนะ อยู่ใน fight โน fight นิดนึงนะครับ จะไม่แบบโซนนอกขนาดนั้นนะ มันเป็นจุดเด่นของมาแกงก้านะครับ เราเราควรใช้ให้คุ้มนะ แล้วก็มาแกงก้าเนี่ยผมแนะนำว่าควรเล่นเป็นนะครับ ควรเข้าใจมันด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันได้ใช้งานจริงๆบางเกม แล้วก็ถ้ามันหยิบมาถูกเกมคือมันแทบจะเป็น draft ที่ทำให้เพื่อนเล่นง่ายทั้งทีมเลยนะครับ ก็พยายามต่อเลือดไปนะ แต่เริ่มต่อมีหน้าไม่เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าตัวมาแกงก้ามันเป็น mage ต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดแบบหลุดไปช่วงกลางเกมแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันอาจจะเล่นยากขึ้นเยอะพอสมควรนะ โหแล้วผมโดนเต็มๆเลย เฮ้ย ไหวปะเนี่ย มาท้อแตกไปแล้วนะเว้ย สวย เรียกได้ว่ามาหลอดแบบป่าจุกๆเลยนะ ก็มาหลอดเนี่ย ตอนนี้มันเวอร์นะครับ เวอร์อยู่แล้วนะ ผมมองว่าตอนนี้ยังไงมาหลอดก็คือ god มากนะครับ แล้วน่าจะจบบ้านได้ <laughs> โอ้โหชนะเฉยเลยนะ ก็เรียกได้ว่าแบบการคุมต้นเกมอะไรเงี้ยมีผลต่อเกมค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็การ draft มาแกงก้ามาในตอนนี้เรียกได้ว่าแบบทำให้ต้นเกมของเขาเนี่ยเล่นยากจัดๆเลย ทั้งที่เขา draft แวนมา draft มีน่ามานะครับ แต่โดนมาแกงก้าของผมเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ เรียกได้ว่าแบบเขาเดินเกมไม่อิสระเลยนะครับ ก็สำหรับการเล่นมาแกงก้าก็ประมาณนี้นะครับ คือถ้าหยิบมาถูกตาใช้ถูกเกมเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆนะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการทำ damage แล้วก็รับ damage กันสักนิดนึงนะครับ ว่าแบบมันแบกจริงไหมนะ ก็เห็นไหมทำ damage ไปยี่สิบหกเปอร์นะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็รับ damage ค่อนข้างเยอะด้วยอ่าโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย